せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
สามีแซ่นี้ข้าขยาดแล้ว บทที่ห้าสิบห้า ยามนี้โจวอีเหนียงมีสภาพเช่นนี้ ตอนกลางคืนเซินเฉิงจางย่อมจะไม่รั้งอยู่ที่เรือนนาง นั่งต่อได้อีกครู่หนึ่ง เซินเฉิงจางก็ลุกขึ้นทำท่าจะจากไป เซินหยวนลุกขึ้นไปส่งเซินเฉิงจางถึงหน้าประตู ก่อนจะพูดเรื่องหนึ่งขึ้นมา วันนี้ระหว่างที่ลูกเดินเล่นอยู่ในสวน มองเห็นพี่ใหญ่กำลังเดินเล่น เป็นเพื่อนคุณชายผู้หนึ่ง พี่ใหญ่พามาแนะนำ ลูกถึงได้ทราบว่าที่แท้คุณชายผู้นั้นก็คือหลานชายของเซียอีเหนียง ได้ยินเซินหยวนเอ่ยถึงเซียอี้ซู่ เซินเฉิงจางก็พูดด้วยความยินดี เขาเป็นหลานชายของเซียอีเหนียงจริงๆ เป็นคนมีวิชาความรู้ผู้หนึ่ง หากสามารถสอบได้จิ้นซื่อในการสอบฤดูใบไม้ผลิปีนี้ก็คงดี ถึงเวลานั้นเขาได้เป็นขุนนาง มีความสัมพันธ์นี้กับเซียอีเหนียงอยู่ อย่างไรก็เป็นประโยชน์ต่อตระกูลเรา ดังนั้นข้าจึงให้เขาพักในจวนเรา ก่อนหน้านี้ก็ให้พี่ใหญ่ของเจ้า พาเขาเดินรอบๆจวน ทำความคุ้นเคยสักหน่อย เซินหยวนยิ้มบางๆ ฟังเซินเฉิงจางพูด ทว่านางรู้ว่าเสียอี้สู้จะสอบไม่ผ่านในการสอบฤดูใบไม้ผลิปีนี้อย่างแน่นอน ท่านพ่อเห็นคุณค่าผู้มีความรู้ความสามารถ นี่ย่อมเป็นเรื่องดี รอยยิ้มบนหน้าเซินหยวนยังคงไม่มีความเปลี่ยนแปลง แต่หากจะให้พูดไป คุณชายเสียผู้นี้จะอย่างไรก็เป็นบุรุษจากภายนอก เขาเดินเล่นในสถานที่อื่นก็ช่างเถิด เพียงแต่สมาชิกสตรีของครอบครัวเราล้วนอาศัยอยู่ในเรือน ชายหญิงจะอย่างไรก็มีความแตกต่าง ลูกคิดว่าต่อจากนี้ให้เขาอยู่แค่หน้าประตูรองจะดีกว่า ผู้อื่นจะได้ไม่นำไปติฉินนินทา มิทราบว่าท่านพ่อคิดเห็นประการใดเจ้าคะมีเพียงให้เซินเซียงกับเซียอี้สู้พบเจอกันน้อยครั้ง ถึงจะหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดเรื่องในวันหน้าได้ เซินหยวนพูดได้มีเหตุผล เซินเฉิงจางจึงรับปากทันที เจ้าพูดถูกต้อง ประเดี๋ยวข้าจะสั่งการลงไป จากนั้นก็ใช้สายตาชื่นชมมองนาง เรื่องนี้เป็นพ่อละเลยไปจริงๆ ยังคงเป็นเจ้าที่รอบคอบระมัดระวัง พบเห็นได้ทันเวลา มิเช่นนั้น หากคนนอกรู้เข้า คงได้นินทาตระกูลเรากันสนุกปาก ขณะเดียวกัน เซินเฉิงจางก็คิดในใจว่าเซินหยวนถือสาเรื่องชายหญิง มีความแตกต่างเพียงนี้ แล้วตอนนั้นนางทำเรื่องลอบส่งจดหมายติดต่อกับคุณชายสกุลหลี่ผู้นั้นได้อย่างไร เรื่องนี้ตอนแรกเป็นเซียอีเหนียงบอกกับเซินเฉิงจาง หลักฐานก็มีแค่สาวใช้ข้างกายเซินหยวน กับจดหมายที่มีถ้อยคำกำกวมฉบับนั้นต่อมายามเซินเฉิงจางเอ่ยถามเซินหยวน นางกลับไม่ร้องไห้ ไม่อาละวาด เพียงมองเขาด้วยสีหน้าดื้อดึง ไม่แก้ตัวให้ตนเองสักนิด หรือจะเป็นตนเองกล่าวโทษนางผิดไป นึกถึงเรื่องในตอนนั้นขึ้นมา ในใจเซินเฉิงจางก็อดจะเริ่มสงสัยไม่ได้ ทว่าเวลานี้เซินหยวนกลับยิ้มโดยไม่พูดอะไร นางรู้ว่าเซินเฉิงจางจะต้องเห็นด้วยกับเรื่องนี้แน่นอน เนื่องจากเดิมทีเขาก็เป็นคนที่ใส่ใจในเกียรติของวงตระกูลอย่างที่สุด สาเหตุที่เซินหยวนมาหาเซินเฉิงจางในวันนี้ก็เพื่อเรื่องนี้ ในเมื่อตอนนี้คลี่คลายปัญหาได้แล้ว นางจึงกล่าวยิ้มยิ้ม ท่านพ่อค่อยๆเดิน ลูกจะอยู่คุยเป็นเพื่อนโจวอีเหนียงอีกสักหน่อย เซินเฉิงจางพยักหน้า โจวอีเหนียงเป็นคนเงียบๆ ท่าทางก็อ่อนแอ ซ้ำครั้นนี้ยังเป็นครั้นแรกของนาง ในใจย่อมจะคิดมากอย่างเลี่ยงไม่ได้ ถ้าเจ้ามีเวลาว่างมาคุยเล่นกับนางหน่อยก็ดี เซินหยวนยิ้มพลางรับคำ หลังจากนั้นเซินหยวนเห็นเซินเฉิงจางเดินออกประตูเรือนไปแล้ว นางถึงได้หมุนตัวเดินกลับเข้าห้อง ในห้องโจวอีเหนียงยังนั่งพิงหมอนอิงอยู่ เซินหยวนเดินไปนั่งลงบนเก้าอี้ข้างกระถางไฟ มองหน้าท้องที่ยื่นออกมาของนาง เอ่ยขึ้นด้วยรอยยิ้มบางๆ อีเหนียง อายุครันท่านมากแล้ว ได้เวลาที่ควรเตรียมเสื้อผ้าตัวน้อยแล้วกระมัง ในห้องเก็บของของข้ายังมีผ้าต่วนชั้นดีอยู่สองสามพับ วันพรุ่งนี้ข้าจะให้คนหาออกมา แล้วนำมาส่งให้ท่าน เซินหยวนชะงักเล็กน้อย ก่อนจะกล่าวยิ้มยิ้มอีกว่า วันพรุ่งนี้ข้าจะนำทองก้อนหนึ่งให้คนเอาไปทำแม่กุญแจอายุยืนตัวหนึ่งกับกำไลคู่หนึ่งมาให้เด็ก ถือเป็นน้ำใจจากข้าผู้เป็นพี่สาว โจวอีเหนียงยังจะมีอะไรไม่เข้าใจอีก นางรีบพูดยิ้มยิ้มทันที หากต่อไปลูกคนนี้ของผู้น้อยสามารถได้รับความเมตตาจากคุณหนูใหญ่สักเล็กน้อย นั่นก็เป็นบุญวาสนาใหญ่หลวงของเขาแล้ว ส่วนเรื่องอื่นนั้นผู้น้อยจะทำตามประสงค์ของคุณหนูใหญ่ ระยะนี้โจวอีเหนียงเองก็ได้ยินเรื่องที่เซินเฉิงจางจะแต่งงานใหม่มาเช่นกัน ในใจจึงกระวนกระวายอยู่บ้าง หากฮูหยินคนใหม่ของเซินเฉิงจางมีนิสัยโอนอ่อนเมตตา ก็ยังสามารถปล่อยนางกับลูกของนางไว้ได้ แต่หากเป็นคนที่มีนิสัยเกะกะระราน จิตใจคับแคบ ชีวิตในภายภาคหน้าของนางกับลูกนาง เกรงว่าคงจะลำบากยิ่งทว่ายามนี้เซินหยวนได้รับความสำคัญจากเซินเฉิงจางเพียงนี้ น้องชายของเซินหยวนก็เป็นบุตรชายสายตรงเพียงคนเดียวในจวน ไม่ว่าอย่างไรทำตามเซินหยวนย่อมจะไม่มีอะไรผิดพลาดไปได้ มิหนำซ้ำในใจโจวอีเหนียงก็เห็นเซียอีเหนียงขัดหูขัดตามานานแล้ว เซินหยวนยิ้มน้อยๆ คุยกับโจวอีเหนียงต่ออีกครู่หนึ่ง นางก็ลุกขึ้นกล่าวลา พาชิงเหอกลับเรือนสู้อี้ เซินเฉิงจางให้ความสำคัญกับเสียอี้สู้ เห็นข้างกายเขาไม่มีผู้ติดตาม ก็ส่งบ่าวชายนามจิ้นหยางไปรับใช้เขา ทั้งยังกำชับให้ดูแลเรื่องอาหารการกิน อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ยามนี้จิ้นหยางกำลังยกอาหารเย็นจากครัวมา วางขึ้นโต๊ะเรียบร้อย ก็เชิญให้เสียอี้สู้มากิน เสียอี้สู้เดินมาดู ก็เห็นว่าบนโต๊ะมีหมูก้อนตุ๋นหนึ่งจาน ปลาตากแห้งหนึ่งจาน และถั่วงอกผัดเห็ดหูหนูหนึ่งจาน พร้อมทั้งแกงจืดสามเส้นหนึ่งชามใหญ่ จานเนื้อจานผักครบครัน นอกจากนั้นยังมีขนมแผ่นเมฆผสมงา ถั่วลิสง และเหอเถาอีกจาน ไว้สำหรับให้เขากินเวลาหิวตอนกลางคืน ขณะเสียอี้สู้ยังเล็ก ในบ้านยังไม่ได้ตกต่ำถึงขีดสุด เขาเคยพอจะมีกินมีดื่มอยู่สองสามปี ต่อมาหลังจากบิดามารดาย้ายไปอยู่ที่อำเภอซานเหอ เขาไหนเลยจะยังมีชีวิตที่ดีเช่นนั้นอีก วันๆได้แต่กินพวกผักกับเต้าหู้ ดังนั้นเสียอี้สู้จึงตั้งปณิธานในใจว่าจะต้องมีชีวิตที่ดีให้ได้ กินอาหารเย็นเสร็จแล้ว จิ้นหยางก็เก็บจานชามออกไป แล้วชงชาซงหลัวถ้วยหนึ่งมาวางไว้บนโต๊ะหนังสือ ส่วนตนเองก็ถอยออกไปกินอาหารเงียบๆ เสียอี้สู้นั่งอยู่บนเก้าอี้พนักกลมหลังโต๊ะ ยังมีได้ดื่มชา สายตาเอาแต่พินิจมองในห้อง แม้จะเป็นเพียงห้องข้างสำหรับให้แขกพัก แต่ก็เก็บกวาดได้สะอาดสะอ้านงดงามแปลกใหม่ บนผนังแขวนภาพทิวทัศน์ธรรมชาติไว้สี่ภาพ บนผนังฉลุลายล้วนกรุด้วยกระดาษเกาลี่สีขาวหิมะ โต๊ะเก้าอี้ก็ล้วนถูกเช็ดถูจนสะอาดเอี่ยม เสียอี้สู้หันหน้าไปมองด้านนอก ด้านนอกห้องมืดแล้ว แต่วันนี้แสงจันทร์ส่องสว่างทำให้เงาทะมึนของกิ่งอันแข็งแรงทรงพลังของต้นเหมยตรงหน้าต่างตกลงบนกระดาษกรุหน้าต่าง เงาของแต่ละกิ่งก้านดูราวกับวาดลงไปก็มิปาน เสียอี้สู้กำลังคิดเรื่องที่ได้เห็นเซินหยวนในสวนเมื่อบ่ายวันนี้ เขาเพิ่งเคยเห็นแม่นางที่รูปโฉมงดงามเพียงนี้เป็นครั้งแรกในชีวิต ถึงขั้นว่าไม่มีส่วนใดที่ไม่งาม ทว่าท่าทีที่นางมีต่อเขาช่างเย็นชาโดยแท้ ดูท่าทางจะเข้าหาได้ไม่ง่าย แล้วอย่างไรเล่า นางเป็นถึงบุตรสาวคนโตของเซินเฉิงจาง และเซินเฉิงจางก็เป็นถึงรองเสนาบดีกองงานไท่ฉางขั้นสี่หลัก หากสามารถแต่งบุตรสาวคนโตสายตรงของเขาได้เป็นบุตรเขยของเขา ภายภาคหน้าจะยังมีอะไรต้องทุกข์กังวลอีก เสียอี้สู้คิดถึงตรงนี้ก็รู้สึกหัวใจเริ่มเต้นรัวขึ้นมา เขาคล้ายมองเห็นภาพในภายภาคหน้าที่ตนเองมีเส้นทางขุนนางราบรื่น มีชีวิตหรูหรามั่งคั่ง เวลานี้เอง จิ้นหยางก็กินอาหารเสร็จและเดินเข้าประตูมาพอดี เสียอี้สู้มองจิ้นหยางปราดหนึ่ง ครุ่นคิดเล็กน้อย ก่อนเรียกเขามาหา ยิ้มพูดกับเขาว่า ข้าเพิ่งกินขนมแผ่นเมฆจานนั้นไปสองชิ้น รู้สึกว่ารสชาติไม่เลว เจ้าเอาไปกินเถอะ จิ้นหยางเองก็มิได้ปฏิเสธ รีบกล่าวขอบคุณ เสียอี้สู้จึงยิ้ม พลางพูดกับเขาอีกว่า วันนี้ข้าเพิ่งมาถึงจวนของพวกเจ้า ไม่รู้ว่าในจวนพวกเจ้ามีกฎระเบียบอะไรบ้าง มีเจ้านายทั้งหมดกี่ท่าน หากเจ้าว่าง ตอนนี้ก็บอกให้ข้าฟังสักหน่อยเถิด ข้าจะได้รู้ไว้ ดังคำกล่าวที่ว่า กินของเขา รับของเขา แล้วก็ขัดเขาไม่ได้ จิ้นหยางเพิ่งจะรับขนมแผ่นเมฆจานนั้นมา ยามนี้เสียอี้สู้เอ่ยถาม เขาไหนเลยจะไม่ตอบได้ ยิ่งกว่านั้นก็มิใช่เรื่องที่เป็นความลับอะไร ด้วยเหตุนี้ จิ้นหยางจึงตอบคร่าวๆ ในจวนเรานับว่ามีคนน้อย และไม่ได้มีกฎระเบียบเคร่งครัดอะไร เพียงแต่ในท่านหัวโบราณใส่ใจเรื่องเกียรติของวงตระกูลยิ่ง ส่วนเรื่องเจ้านายนั้น ท่านเคยพบในท่านแล้ว ฮูหยินก็สิ้นใจไปเกือบครบหนึ่งปี ที่เหลือก็มีคุณชายสองท่านกับคุณหนูสี่ท่านขอรับ คุณชายในจวนพวกเจ้าล้วนยังไม่ได้แต่งงานหรือ คุณหนูก็ล้วนยังไม่ได้มั่นหมาย มีกี่คนที่เกิดจากฮูหยินกัน จิ้นหยางจึงตอบว่า คุณชายและคุณหนูของพวกเราล้วนแต่ยังมีได้มั่นหมายเลยขอรับ คุณชายใหญ่กับคุณหนูรอง คิดว่าท่านคงทราบอยู่แล้วว่าเกิดจากเสวียอีเหนียง นับไปก็เป็นญาติผู้น้องของท่าน คุณชายรองเกิดจากฮูหยิน คุณหนูใหญ่และคุณหนูสามก็ล้วนเกิดจากฮูหยิน และยังมีคุณหนูสี่ที่เกิดจากเว่ยอีเหนียง ทว่าเว่ยอีเหนียงจากไปหลายปีมากแล้ว หากนางได้กลับมาเกิดใหม่ในชาตินี้ เกรงว่าคงอายุหลายขวบแล้วขอรับ เสียอี้สู้ได้ยินแล้วก็เงียบไปครู่หนึ่ง แม่นางคนต่อมาที่เขาได้พบในบ่ายวันนี้ ดูเหมือนจะเป็นคุณหนูสาม คิดไม่ถึงว่านางจะเกิดจากฮูหยิน จะว่าไปแล้วนอกจากผิวพรรณคล้ำเล็กน้อย ก็หน้าตางามแฉล่มเช่นกัน อีกทั้งข้ามองออกว่าคุณหนูสามประทับใจในตัวข้าไม่เลว หากสามารถได้พบอีกสักสองครั้ง ข้าก็มั่นใจเต็มเปี่ยมว่าสามารถทำให้นางผูกใจรักในตัวข้าได้ จากนั้นเขาก็คิดอีกว่า คุณหนูสามผู้นี้จะเทียบกับคุณหนูใหญ่ผู้นั้นได้อย่างไรเล่า ข้าไม่เคยพบสตรีที่งดงามกว่าเซินหยวน ถึงตอนนี้ท่าทีที่นางมีต่อข้าจะเย็นชาไปบ้างแล้วอย่างไร ตอนแรกหงซิงก็มิใช่มีท่าทีเย็นชาต่อข้าเช่นกันหรอกหรือ แต่ต่อมาก็ยังมิแคล้วทว่าเรื่องในเรือนส่วนใน จิ้นหยางกลับไม่รู้รายละเอียด ทำได้เพียงบอกเล่าแค่ผิวเผิน คุณหนูใหญ่ท่านนี้ของพวกเรามีรูปโฉมงดงาม ทว่านิสัยใจคอเดิมของนางไม่ใคร่ดีเท่าไร แต่จะว่าไปก็แปลก นับตั้งแต่ที่นางไปพักที่บ้านท่านตาที่ฉางโจวเป็นเวลาปีกว่า พอกลับมาก็นิสัยเปลี่ยนไป ตอนนี้สงบนิ่งเป็นที่สุด ทั้งอ่อนโยนทั้งใจเย็น ทุกคนแอบพูดกันว่านี่เป็นเพราะการจากไปของฮูหยิน ทำให้คุณหนูใหญ่สะเทือนใจมากเกินไป ส่วนเรื่องบรรดาความชอบของเซินหยวนที่เสียอี้สู้ถามนั้น จิ้นหยางเป็นบ่าวรับใช้ที่อยู่ในเรือนส่วนหน้า ไหนเลยจะรู้ความชอบของคุณหนูในเรือนส่วนใน เสียอี้สู้จึงได้แต่จบคำถามอย่างไม่สบอารมณ์ วันที่สิบแปดเดือนสองเป็นวันมงคลในการออกทุกข์ เซินหยวนให้คนนำเงินไปถวายวัดใหญ่แห่งหนึ่งในเมืองหลวงตั้งแต่หลายวันก่อน เพื่อขอให้ภิกษุคณะหนึ่งช่วยสวดมนต์ ทั้งยังง่วนเตรียมอาหารเจไว้รับรองญาติมิตร อย่างซื่อป้าสะใภ้ใหญ่ พาเซินลั่วนั่งรถม้ามาถึงตั้งแต่เช้า แม้เซินหยวนจะเห็นเซินลั่วดูสู้ผอมลงกว่าแต่ก่อนอยู่บ้าง และก็ไม่พูดมากเท่าเมื่อก่อนแล้ว แต่ก็ดูท่าทางดีกว่าในคืนเทศกาลสร้างหยวนนั้นมาก คิดว่าเมื่อเวลาผ่านไป เขาย่อมจะค่อยๆดีขึ้นในที่สุด เซินลั่วเข้ามาหาเซินหยวน หลังทักทายกันสองสามคำแล้ว ก็ไปที่เรือนส่วนหน้า อย่างซื่อมองเงาหลังของเซินลั่ว สีหน้าเปี่ยมด้วยความกังวล พูดกับเซินหยวนเสียงเบา ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรไป อยู่ดีๆก็ดูเสื่องซึม ถามเขา เขาก็ไม่บอกสาเหตุ ข้าเห็นเขาเป็นเช่นนี้ก็กังวลโดยแท้ เซินหยวนยิ้มน้อยๆ นางย่อมรู้ถึงสาเหตุ แต่ก็ไม่สะดวกจะบอก นางจึงเปลี่ยนไปพูดเรื่องอื่น วันก่อนหลานได้ยินว่า ป้าสะใภ้ใหญ่จัดการมั่นหมายให้พี่ลั่วหรือเจ้าคะ ได้ยินเซินหยวนพูดถึงเรื่องนี้ ใบหน้าหยางซื่อถึงค่อยมีรอยยิ้มขึ้นมา ใช่แล้ว เป็นบุตรสาวคนรองสายตรงของสกุลโจว ปู่ของนางเป็นผู้ช่วยผู้ตรวจการฝ่ายขวา แห่งสำนักตรวจการ เจ้าว่าไป เจ้าเองก็เคยพบนาง สกุลโจวกับสกุลเซิน มีไมตรีต่อกันมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษ ไปมาหาสู่กันโดยตลอด บุตรสาวคนรองสายตรงของสกุลโจวผู้นี้ เซินหยวนรู้ว่านางมีนามว่าโจวหมิงฮุ่ย อายุมากกว่าตนไม่ถึงขวบปี ตอนยังเล็ก ตนกับเซินลั่วล้วนเคยเล่นกับนาง เซินหยวนจำได้ว่านางเป็นสตรีที่เรียบร้อย อ่อนโยน เป็นกุลสตรี คิดว่าหยางซื่อคงพอใจในตัวโจวหมิงฮุ่ยอย่างยิ่ง จึงพร่ำพูดว่า เด็กสกุลโจวคนนั้น เจ้าว่าไปแล้วก็นับว่าข้าเห็นมาตั้งแต่เล็กจนโต ไม่มีอะไรที่ข้าไม่พอใจ อันที่จริงข้าคิดมาตั้งแต่หลายปีก่อนแล้ว เคยย้ำแย้มกับลั่วเกออยู่หลายครั้ง แต่เขาก็ไม่ตกลงเสียที หลายวันก่อนข้าเอ่ยถึงเรื่องนี้กับเขาอีกรอบ จะอย่างไรข้ากับบิดาเขา ก็มีเขาเป็นบุตรชายเพียงคนเดียว แต่ตอนนี้เขาใกล้จะยี่สิบแล้ว อายุเท่านี้ยังไม่แต่งภรรยาอีก ภายหน้าถึงข้าจะลงไปยมโลก ก็ไม่มีหน้าไปพบบิดาเขา คราวนี้เขาได้ยินคำข้า แล้วกลับไม่พูดอะไร ไม่ตอบตกลง แต่ก็ไม่ได้คัดค้าน ทว่าวันรุ่งขึ้น เขาก็มาหาข้า บอกว่าทุกอย่างให้ข้าตัดสินใจ ข้าได้ยินเขาพูดแล้ว ก็หาแม่สื่อถือเทียบชะตาของลั่วเกอ ไปสู่ขอยังสกุลโจวในวันเดียวกัน ดีที่สกุลโจวเองก็ยินดี ต่างฝ่ายต่างแลกเทียบชะตากัน เท่านี้ก็นับว่ามั่นหมายกันแล้ว รอถึงฤดูใบไม้ร่วงปีนี้ ก็จะจัดพิธีแต่งงาน เซินหยวนได้ยินแล้ว ก็ยินดีแทนเซินลั่ว พี่หญิงโจวเป็นคนอ่อนโยน ต่อไปพวกเขาสามีภรรยาจะต้องเข้ากันได้ดีแน่นอนเจ้าค่ะ ข้าก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้น หยางซื่อยิ้มพลางพูด ก่อนจะจับมือเซินหยวน พูดกับนางด้วยสีหน้ารักใคร่เมตตา เรื่องแต่งงานของพี่ลั่วของเจ้านับว่าเป็นมั่นเป็นเหมาะแล้ว เรื่องแต่งงานของเจ้าข้าก็ยังคอยใส่ใจอยู่เช่นกัน ก่อนหน้านี้เจ้ายังไว้ทุกข์ให้มารดา ย่อมไม่สะดวกจะพูดเรื่องแต่งงานกับเจ้า แต่บัดนี้ออกทุกข์แล้ว อีกทั้งเจ้าก็ปักปิ่นแล้วด้วย เรื่องแต่งงานนี้ก็สมควรจะจัดการเสียที เจ้าเองก็ไม่ต้องเขินอายไป บอกป้าสะใภ้ใหญ่มา เจ้าชอบบุรุษเช่นไร ป้าสะใภ้ใหญ่จะได้คอยดูดูให้ ชอบบุรุษเช่นไรหรือ แบบที่นางชอบที่สุดในชาติก่อน คือคุณชายผู้อ่อนโยน เคร่งครัด ถ่อมตน และมีกลิ่นอายบัณฑิตอย่างหลี่ซิวหยวน ทว่านับตั้งแต่แต่งให้เขา เซินหยวนกล่าวตอบ ทำให้ป้าสะใภ้ใหญ่ต้องหนักใจกับหลานแล้ว เพียงแต่หลานเป็นพี่สาวคนโต ตราบใดที่เซียงเอ๋อกับหงเอ๋อยังไม่แต่งงาน หลานจะแต่งงานอย่างสบายใจได้อย่างไร ยังคงต้องขอร้องป้าสะใภ้ใหญ่เรื่องหนึ่ง ขอท่านช่วยหาคู่ครองดีๆให้เซียงเอ๋อ หลานอยากให้นางมั่นหมายโดยเร็วที่สุดเจ้าค่ะ หยางซื่อตบหลังมือเซินหยวน พลางถอนหายใจแม้จะกล่าวว่าพี่สาวคนโตเปรียบดั่งมารดา ข้าเองก็รู้ว่าเจ้าเป็นห่วงเซียงเจียกับหงเกอ แต่ตอนนี้เจ้าถึงวัยปักปิ่นแล้ว รอพวกเขาสองคนแต่งงาน เจ้าจะอายุตั้งเท่าไร อย่าพูดเรื่องโง่งมเช่นนี้อีก เจ้าวางใจได้ ข้าจะคอยดูแลเรื่องแต่งงานของเจ้าให้ ส่วนทางด้านเซียงเจียนั้น ในเมื่อเจ้าพูดเช่นนี้ ข้าย่อมจะคอยดูให้นางเช่นกันเซินหยวนยิ้ม พลางขอบคุณหยางซื่อ ก่อนเอ่ยถามอีกว่า เรื่องแต่งงานใหม่ของท่านพ่อ ป้าสะใภ้ใหญ่ถูกใจใครหรือยังเจ้าคะ หยางซื่อมองไปรอบๆ เห็นว่าไม่มีคนนอกอยู่ มีเพียงนางกับเซินหยวน รวมถึงสาวใช้คนสนิทอีกสองคน นางจึงตอบเสียงเบา เรื่องแต่งงานใหม่ของบิดาเจ้า จะบอกว่าง่ายก็ง่าย จะบอกว่ายากก็ยาก บอกว่าง่ายเพราะบิดาเจ้าจะอย่างไรก็เป็นรองเสนาบดีกองงานไท่ฉาง อยากแต่งงานใหม่ยังต้องกังวลด้วยหรือว่าจะไม่มีหญิงสาวแต่งให้เขา เพียงแต่จะอย่างไรก็เป็นการแต่งงานใหม่ กล่าวไปแล้ว บิดาเจ้าก็อายุไม่น้อย บุตรสาวสายตรงของตระกูลดีๆ ไม่มีทางแต่งมาเด็ดขาด แม้แต่บุตรสาวสายรอง ที่อายุน้อยรูปโฉมงดงามก็ยังยาก ได้แต่หาหญิงสาวจากตระกูลธรรมดาทั่วไปแล้ว แต่ถ้าเป็นเช่นนี้ บิดาเจ้าคงไม่ตกลงเป็นแน่ เจ้าก็รู้ในใจบิดาเจ้าให้ความสำคัญกับเส้นทางขุนนางอย่างยิ่ง ตระกูลภรรยาย่อมต้องสามารถช่วยเหลือเขาได้บ้าง มิเช่นนั้นในตอนนั้นเขาคงไม่ทิ้งเสียอีเหนียงไปแต่งกับ พูดถึงตรงนี้ หยางซื่อก็หยุดไม่พูดต่อ เพียงยิ้มอย่างขอลุแก่โทษให้เซินหยวน เซินหยวนรู้ว่าคำที่หยางซื่อไม่ได้พูดออกมาคืออะไร นางยิ้มบางๆก่อนจะกล่าวว่า ในเมื่อเป็นเช่นนี้ เรื่องนี้ก็ไม่ต้องรีบร้อน ป้าสะใภ้ใหญ่ค่อยๆมองหาให้ท่านพ่อไปเถิดเจ้าค่ะ ทางที่ดีควรต้องเป็นสตรีจากตระกูลธรรมดา ไม่ว่าเป็นสตรีเช่นไรแต่งเข้ามา หากวันหน้าให้กำเนิดบุตรชายสายตรง ไม่แน่ว่าสตรีผู้นั้นจะปล่อยเซินหงเอาไว้ หากนางมีชาติกำเนิดธรรมดาก็ช่างเถอะ เช่นนี้นางจะทำอะไรก็ต้องกริ่งเกรงอยู่บ้าง แต่หากมีตระกูลเดิมที่แข็งกล้า ถึงเวลานั้นนางจะพูดอะไร ทำอะไร เกรงว่าบิดาคงยากจะแทรกแซง ครั้นเซินหยวนพูดออกมาเช่นนี้ หยางซื่อก็เข้าใจความหมาย จึงตบมือเซินหยวนเบาๆ พูดพลางถอนหายใจว่า ทั้งใจเจ้าล้วนคิดเผื่อน้องชายน้องสาว หวังว่าต่อไปพวกเขาสองคนจะเข้าใจในความเหนื่อยยากลำบากใจของเจ้า เซินหยวนยิ้มก่อนเปลี่ยนไปคุยเล่นเรื่องอื่นกับหยางซื่อ หลังออกทุกข์ไม่กี่วัน ก็ถึงวันเกิดของเซินเฉิงจางแล้ว เซินหยวนมอบสร้อยประคำไม้กฤษณาให้เขา ยามใส่บนข้อมือจะรู้สึกเย็นแม้อยู่ในฤดูร้อน ช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย เซินเฉิงจางใส่ประคำเส้นนี้ไว้บนข้อมือซ้ายทันที ทั้งยังมองดูอย่างละเอียดรอบนึง จากนั้นก็ยิ้มพลางพูดว่า ไม้กฤษณาชั้นดีเช่นนี้ดำขลับไปทุกส่วน เจ้ายังอุตส่าห์หามาจนได้
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ